ผมใช้เป็น หน้า 14 หลังตอนนี้ถ้าเกิดอยู่ในเมืองก็จะเป็นหลัง 33 หน้า 14 หลัง 33 นะครับ โอ้ย นึกว่า CRF ที่ไหนได้ GS ออกซ้ายได้ไหมอะชำเลืองไปดูก่อน โอเค ออกซ้ายหน่อยนึง ขอแซงซ้ายหน่อยนะครับ มีรถเปิดไฟเลี้ยวซ้ายทำไม เอาขวา โอเค พอดีผมอยากจะทำเป็นแบบว่าช่องไปเที่ยวมั่ง เห็นพวกพี่ๆเขาทำกันนะ ผมก็เลยแบบอยากจะไปแบบทำช่องไปเที่ยว เก็บไว้เป็นไดอารี่ชีวิต เก็บไว้เป็นความทรงจำก็ยังดี ข้างหน้าเป็นแยก เป็นวนๆนะครับ ออกขวา ขอออกขวานะครับ ยังไม่เห็นน่ะ ได้อยู่ นึกว่าวิ่งอยู่ ดาก้า โอเคครับมาเส้นนี้ก็จะสว่างเป็นช่วงหนึ่งถนนดีครับ ทางเส้นช็อกโกแลตวิวนะ ถนนสวย ถนนขี่ดีครับ เนี่ยผมก็จะวิ่งอยู่แค่80แต่ถ้าเกิดจะแซงรถก็จะวิ่ง101ครับ แล้วก็กลับมาเหมือนเดิมนะ ก็จะกลับมา80เหมือนเดิม ตรงนี้อันตราย เวสป้า ผมเลยอย่างชอบเลยเวสป้าเนี่ย มืดไหมอ่ะ นี่ช็อกโกแลตวิว เขาน่าจะเพิ่งเปิดนะครับเพราะว่าหลังจากที่ บิวกันไปตอนช่วงโควิดนะครับ เนี่ยโอ้คนแน่นเลยดูดิ รถอื้อเลย นี่ผมวิ่งเท่าไหร่วะเนี่ยผมวิ่ง80ให้รถแท็กซี่มาโอเค เพราะเราจะลงซ้ายนะครับ ตรงนี้แหละมืดตึด แต่ก็ยังไม่เท่ากับตรงเส้นนิมิตใหม่งูนะครับที่เป็นแบบตรงแบนชโดอ่ะ โอ้โห อันนั้น ผีเรียบหลอก ชื่อ เพราะตรงนี้ฝั่งนี้ไม่ค่อยมืดนะ ฝั่งนี้ได้อยู่เว้ยมองไม่เห็นรถหลัง เฮ้ย โอ้ยพี่ชาย อ๋อพวกกัน อยากจะแซงนะ แต่ก็ กำลังรถไม่ได้ พอดีผมใช้สเตอร์ใหญ่ เอ้ย พูดผิดพอดีผมใช้สเตอร์เล็กนะครับผมใช้เป็น หน้า14หลังตอนนี้ถ้าเกิดอยู่ในเมืองก็จะเป็นหลัง33หน้า14หลัง33นะครับแต่เมื่อไหร่ถ้าเกิดผมออกต่างจังหวัดแบบว่าวิ่งไปทางแบบ ยาวๆอย่างเงี้ยผมจะพกเป็น ข้างหลังเป็นสัก37ด้วยครับหรือ38อย่างเงี้ยเพราะว่าผมใส่ยางเป็นยางกึ่งวิบากนะครับ เวลาขี่ยางกึ่งวิบากนี่เวลา เจอเป็นตะเข็บถนนอย่างเงี้ย ถ้าเกิดปล่อยลมยางนะครับแบบว่าไม่แข็งมาก ลมยางอ่อนอย่างเงี้ย มันจะ ไม่ค่อยรู้สึกครับว่ามี <laughs> ว่าเหมือนมีตะเข็บถนนน่ะ แล้วก็ยางเนี้ยครับ มันสามารถ max speed ก็คือยางนี้จะรับความเร็วได้เต็มที่น่าจะประมาณสัก90ได้ครับ แต่รถผมวิ่งไม่ถึงแล้ว90ส่วนมากเวฟ110หน้าไมค์จะอยู่ ถ้าเกิด เวฟ110นะครับ หน้าไมค์รถตอนนี้วิ่งอยู่สัก80เนี่ย ใช่ไหมแต่ว่าความจริงบน GPS ครับจะประมาณสัก70ถึง75นะครับถ้าเกิดหน้าไมค์80ตอนนี้ หรืออาจจะไม่ถึงเลย แต่ถ้าเกิดหน้าไมล์ไป100ก็จะอยู่สักประมาณ90ครับ ทำไมอ่ะ โอ้ ประมาณนี้แต่เราจะดูดลมเขาครับเราจะดูดลมกระบะ ไปเรื่อยๆ นี่ครับ หน้าไมค์ของเวฟมันหน้าไมค์มันอ่อนนะครับแต่ถ้าเกิดเวลาวิ่ง60อย่างเงี้ยหน้าไมค์ตรงนะครับ แต่พอเราขึ้นสัก70ไปแล้วอ่ะ มันเริ่มไม่ตรงแล้วมันเริ่มจะสักประมาณจาก เราวิ่งอยู่70ก็จะสักประมาณ65อะไรอย่างนี้ ตอนแรกเมื่อก่อนผมขี่125นะครับเป็นตัว R โอ้ยวิ่งตอนนั้น เมื่อประมาณ สัก10 ปีที่แล้ว วิ่ง140เนี่ยถือว่าแรงแล้วนะผมว่า แต่พอตอนนี้มาวิ่งได้สัก <laughs> 80 90ผมว่าเร็วแล้วตอนนี้ โอ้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 เลย ผมว่าเรามาลองโทรศัพท์กันนานแล้ว แต่มันจะตัดซะก่อนเพราะว่ามันร้อนนะครับโทรศัพท์ เอ้ยแต่มันโดนลมนะโดนลมที่แบบว่าเนี่ยตอนที่แบบเราขับอย่างเงี้ย โดนลมปะทะมันก็ผมไม่รู้ว่ามันจะร้อนหรือเปล่า แต่ลมแรงอยู่นะครับ มีรถตามหลังมาด้วย น่าจะเป็น CRF หรือเปล่า ถึงรถวิบาก ของเราไม่ใช่วิบาก แต่เราเป็นรถเวฟรถแม่บ้าน รถผมว่าจะไปทำโช้คหน้าใหม่ด้วยครับ โช้คหน้าฝั่งขวาย้วย ต้องไปอัดน้ำมันใหม่ครับมันน่าจะซีนแหละครับ นาน เออ ขอลงซ้ายก่อน เราก็ดุยๆเรื่อยๆของเรา ขวาดีกว่า พี่เขามาแล้วให้พี่เขาแซงไปนู่นโอ้ย นึกว่า CRF ที่ไหนได้ GS แซงก่อน เวลาแซงรถก็จะขึ้น100นะครับหรือ90อะไรอย่างเงี้ย โอเคแล้วผมก็ลงซ้ายอีกทีนึง แล้วก็ผ่อนคันเร่งครับ แล้วก็วิ่งเหมือนเดิม 80 เนี่ย 80 จริงๆ ผมวิ่ง 80 ตรงนี้ให้เบี่ยงขวานะครับ พี่อย่าเพิ่งมาเร็ว โอ้โห มีทาคุมิไหมเนี่ยพี่ โอ้โห ตรงนี้เราก็จะหนีรถติดหน่อยนึงนะครับ ออกขวาเลย ก็ลงซ้ายนะครับ ซ้ายสุดๆเรา โอเค แค่นี้ครับอยู่ แค่หนีรถติดเฉยๆ เดี๋ยวเข้าบ้าน เหมือนเป็น <laughs> ASMR การขี่มอเตอร์ไซค์ โอเคครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าคลิปหน้าเราจะไปไหนกันดี โอเคครับ บายบุย See you again.